ท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้ก็กำลัง
อืม ติดอะไรนี่ช่างพงมันคืออะไรนี่ไม่รู้เลยมันคืออะไรอ่ะ
ทำ ไม่รู้
โอ้แจ๋ว บ้านมีกลอนต่อไปจะเข้าห้องนอนก็ฟังกลอนก่อน นะ ข้างนอกดันไว้ดันไว้
ดันไว้ข้างนอกเออดันเข้ามา
อืม
จะดันแห้งเลยเด้อเห็นว่ากันไหนเด้อ
อืมบ้านมีกลอน
ได้แล้วล่ะ
แจ๋ว ยิงเลยดีไหม
น่าจะได้
ว่ายิงเลยก็ได้ นะเดี๋ยวยิงให้นะ
ไม่หลุดนะ
หลุดครับ
ขอบคุณที่รับชมครับ เฮ้ย อะไรวะตกใจหมดเลย
ไม่หลุดนะ
ไม่รู้ โกโก้ไลก็เป็นแบบนี้ละ
ตรงไหม
ใส่ประตูใส่กลอนเหรอ
โกนไม่ใช่ลูก ได้
ดันดันมาข้างในข้างใน
ไม่มีบิดเหรอ
ดันดันดันไว้
ไม่ใช่ลูก
โอ้แจ๋ว
อ๋อแจ๋วเลยเหรอ้
โอ แจ๋วเนาะ
เดี๋ยวก็คนจับ
อันนั้นที่หยังแจ๋วแล้ว
อืม
เป็นที่แจ๋ว
ภาษาบ้านคอยนะบ่ได้ห้องแจ๋วห้อง
พ่อพ่อต้องดัน
โอ้แจ๋ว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 โอ้ดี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 
โอ๊ะ
คนจับดีอะนะ
ดี อืมเอายิงต่อไป ดันไว้หน่อยก็ดี อู้
โอ้แจ๋ว
ห้องนี้เสร็จแล้วบ่เนี่ย
โอ้แจ๋ว โอ้แจ๋วมีละมีกรอนแล้ว
แจ๋วแจ๋ว
นะ
ที่จับ
แจ๋ว โอ้มีมือจับด้วยเหรอ โอ้
มันต้องมีที่จับแล้วเฮ้ย
ไม่อยากจะเชื่อ นะครับ บ้านช่างพงมือจับเอาสายยาง
อืมอย่าพูดมากอายเขา
เห็นไหมประตูห้องน้ำ
อืม
สายยางเอาดัดแปลง
พูดมากพูดมากอายเขา
อืมโอ้ยังดีเลยโอ้เกถุงใหม่เลย
น่าเชื่อ
นี่ เอฟ ซี โอ้นั่นน่ะมีเลงด้วยยี่ห้ออะไร
เสียยังไงวะ
โอ้แกไม่เป็น โอ้ต้องช่วยไหม
อย่าสั่นอย่าสั่น
มันเป็นเส้นๆเนาะ ผมต้องช่วยไหมช่างพง
ช่วย
โอ้ดูท่าทางเหมือนจะยากเนาะในการเกะถุงนี่
เอาของดีเนาะ
ผมว่างานนี้อาจจะได้ถึงมือแล้วล่ะโอ้ไม่เนาะ โอ้มือจับนะ เอฟ ซี นั่นนะนั่นนะ
อื ม เอาใส่ประตูห้องน้ำผมเนาะ
อืมเดี๋ยว
หืม ดีกว่า ดีกว่าใช่ไหม
ข้างบนหรือข้างล่างดี ส่วนใหญ่มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงนี้เนาะ
นะ
มั้ง
อะไรวะ อะไรวะ
ตรงไหนก็ได้
อืม
ใช่ไหมตรงนั้นใช่ไหม ใช่หรือเปล่าช่างพง
เดี๋ยวใส่น้ำมัน
ก็ได้นั่นแหละดึง
นะ
ไม่ต้องก้ม
ดึงเข้ามาในเด้
มันถึงจะไม่ก้มเนาะ
นี่
ใช่
อย่างนั้นนะ
อืม
ได้ไหม
อืมเอาละมันอยู่ตรงไหนก็ได้หมดแหละเพราะว่า
ก็ทำการกรอนประตูหลังบ้านเนาะ
อืม
แล้วก็มือจับประตูแล้วนะครับสี่กัน
อืมยังไง
เดี๋ยวตอนต่อไปก็
น็อตใหญ่ไป
น็อตมันอยู่ไหนวะ
ทำการติดตั้งบานประตูหน้าบ้าน
น็อตมันก็มีให้อยู่แต่มันเล็ก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
มันเล็กเนาะ
เอาของของมันนั่นแหละดีแล้ว มันจะได้ไม่ต้องเหลือ ตอนนี้ช่างพงก็กำลังใส่หูอยู่นะสิ
ใส่หูอะไร
เขาเรียกหู
นั่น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 
หูอะไรล่ะ
เฮ้ย
ผมจับให้ก็ได้นะช่างพง
หูอะไร หูอะไร
หูประตู
หูประตูใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ต้องต้องช่วยไหมช่างพง
เขาก็มี
ดูเหมือนจะได้ช่วยนะ
เดี๋ยวก็ต้องให้เขาเช็ดทำความสะอาดประตูน่ะ
เหมือนผมจะได้ช่วยเลย
อืม อืม
อืมกล้องจ่อใกล้แล้วรู้สึกมันเขินมันเขินกล้องนะ
ทำไมไม่จับ อืม
เผลอจิ้มมือตัวเองเนี่ยดูจะทรงแล้ว
อืม ระวังให้ดีนะ
น็อตตอนนี้เสียไปห้าตัวแล้วเนี่ยสิ
ติด กลอน
ใส่ก่อน
นั่นน่ะโอ้โหผมว่าต้อง
อืม
นั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมว่างานนี้คงจะได้ช่วยแล้วล่ะ
ผมก็ว่า
อืมเฮ้ยเหมือนจะได้นะช่างวง ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยยา ในที่สุดก็ยิงเข้า
อืม
แต่ให้มันครบมันเหลืออีกสอง ยากเนาะ นั่นน่ะ โอ้มันกล้องมันจ่อแล้วมันเขินนี่สินะเราไปดูทางอื่นดีกว่า
เปิดกล้องเหรอ
ใช่
ไม่ได้เกินมามามา
นี่ไง ช่างไฟ
มาส่องผมหน่อย
รอสายครับ รอสายไฟ
นะ
รอใส่
อ๋อลุงหนอมไปอยู่ใช่ไหม
ใช่กับบล็อกนี่
ลุงหนอมไปซื้อยัง
เหลือสองจุดข้างในก็จบแล้ว
ลุงลุงหนอมไปหรือยัง
ไปแล้วครับ
สองชั่วโมงถ้าลุงหมอไปน่ะ
อืม เหรอ
ได้
ไปกับเค้กมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
เหรอ ถ้าไปคนเดียวสองชั่วโมง
โอเคนะ เอฟ ซี ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับเริ่มติดตั้งกลอน
โอ้ยอะไรวะ
โอ้ เจ้าได้ซอสเด็ดเลยเจ้า
เปิดออกมาเอเละเลยบอก
หัวเกือบตีลังกาไปแล้ว
โอ้แก้ว
เดี๋ยวรอพี่นายก่อน
อ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี
ครับผม
เสร็จแล้วหนึ่งประตู
เสร็จแล้วบอกครับ
เดี๋ยวตรงนี้รอก่อนมาก่อนนะ
เสร็จแล้วหนึ่งไง
เฮ้ย
นี่เด้เห็นว่าเฮาหูดีว่าเฮาว่าแล้วมามาแล้วนี่
มาเลย
ได้เขาขายเมตรเลยนะ มาเค้ก ประธานเปิดงานเร็ว
อ่ะประธานเปิดงานก็มา ตรงนี้ใส่
ก่อน
ลูกหอมอะไรอย่างนี้เลยบอก
เอ้าอันนี้มัน
เลือกยากแค่
ไปไหนวะก่อนมันไม่มี
ฮะ
มันหนึ่งไปหายไปไหนวะ
ฮะแม่
กอนมันอยู่ไหนวะ ตัวนี้เนาะ
ก่อนมันไม่ได้ก็เอาเสื้อมัดเอาเลย
สว่านจับปูนนะ
ไปทิ้งไปไหนวะ
โอ้
มืดจังเลย
ครับ
เดี๋ยวสองนาทีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอเดียชาแนล ตอนนี้ก็มาติดตั้งประตูนะคะ บานที่สองเนาะ ของบ้านลุงถนอมนะคะ
ทำอะไรกันนี่เข้าไปในห้องสองคนนะ
เออสอง
ฮะ
ตั้งบานที่สองบอกว่ายังไม่เสร็จนะทุกคน เราต้องรีบจับนะคะ
ฟืบ
เจ้าเราได้เน็ตอันนี้แล้วโตก็หาโทรศัพท์โต
อ๋อมันไปใช้
สุดเวอร์วังนะเวอร์วังทุกสิ่งอย่างพี่น้องเอ้ย
นี่ตัวเบิ่งหลอดไฟเขานี่
สวยนะ
เขาอยากได้อยู่ ซื้อแบบนี้
ตัวจะได้เนื้อตัวบุญมีถึง
อืม
ซื้อแบบนี้ว่ามาใส่วางนางเล่นเขา จะเก็ตซื้อ
พี่น้องเอ้ยยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่
สวยนะดูดี
ปั่นเอาก้อนเลย
สวัสดีค่ะ
อืม
ช่างไฟ
อาจจะ